โอ๊ย ปลาอิหยังมาตาเขียว
ตาเขียวปัด
ขอให้ที่เสร็จก่อนเพื่อนเลย
โอ้ยขันเป็นปลาไปกินละบ่กินดอกเด้อปลาเนี่ยสีมันเป็นตายานโพด ปลาตอง
ตาขาวแล้วมันเนี่ย
เอา
เฮ้ย ศิลปะ มันต้องสีหลายแขนง
อ๋อ มันบ่ทันได้แล้ว
โอ๊ยเบิ่งคนอื่นเขาเฮ็ดแหน่
มันบ่ทันได้แล้ว
บางอันตาดำไม่ตาขาวแล้ว
โอ้ยอย่าสิเฮ็ดเถอะบ้าบ่มีศิลปะค่ะ
เบิ่งพี่เขาเฮ็ดแหน่ โอ๊ย
ผีเอ็มน้ำพ่อน้ำตาไหลน้ำตาไหล
ตาไหลแล้ว
เออแบบ
มันไหายมันไหาย
โอ้ย
เล็บจิ้มให้เท่าไหร่ครับ
โอ๊ย
ยังเซ็ตได้พร้อมติ
มาถึงกับน้ำตาไหล
น้ำตาไหลซับให้มัน
อย่าให้ลูกอย่าให้
อึบอึบพอจะพาไปอยุด
โอ้
แต่ว่าไม่ว่าจะระบายยังไงถ้าเอาไปเคลือบแล้วมันจะสวยเองนะคะ
อืม
อีหลีมันสีงามเลยมันจะเงา มันจะสวย
มันงามอยู่ติ
แต่ตอนนี้ยังยังบ่เห็นว่ามันสิงามแบบใดเลยนะ
โอ๊ยก็เบิ่งของหมู่เพิ่นแหน่ เพี้ย เขามีขนตอกขนตาอิหยังเพี้ย
ได้
ได้ค่ะ
เดี๋ยวเอาดีมา
เป็นใด
อร่อยไหม
ปลาร้องไห้
เสร็จแล้วติ
ยังบ่ได้แล้วระบายปลาจั่งใดให้เป็นอึ่งได้ได้ไหม
เบิ่งของพี่หมอนเพี้ย โอ๊ย
ก็ครั้งแรกในชีวิตเราไง
ป๊าด
เราไม่เคยทำไง
อร่อยไหมครับ
ต่างกันมาก
น้ำลายไหลด้วย
เป็นได
เขาเอิ้นว่าคนบ่มีศิลปะ
ว่า
เย็นไหม กินไหมเอาป้อนหน่อย ป้อนหน่อย ป้อนหน่อย
เออ ของอิงก็สวย
ชีสกินเองได้
เอาเย็นเย็นเย็น
แม่ข่อยสิเศร้าเขียวยามใดน้อ เขาเคลือบให้ไหม เคลือบเลย ไอเดียเอาไปเคลือบมันเถอะ
สีสวยมากเลย
อันนี้ระบายสีไหม
ลิศ
มาป้ามา
สุดฝีมือลุงแล้วนะเนี่ย
อันนี้ดู ดูพี่
ปลาน้ำตาไหล ปากก็ขาว เป็นตาป่วยแท้ มันคือปลาป่วยแท้ลูก
ให้กำลังใจแน่
ปากก็ขาว ตาก็ย้อย เบิ่งของเขาแหน่พู้นน่ะ คนต่างวันเลย เบิ่งของ เอาเบิ่งคีบเอา
แต่ก็แต่อยากหัวดีได้อล่ะ
สวยมากเลยพี่หมอน
มาพี่ป้อนก็ได้ มีขนตาเด้
ให้ดู ขอดูหน่อย
มีขนตาเด้
ให้เทียมหน่อยหนึ่งสองสามให้รูปหน่อย
อลิส
เสื้อ
ไม่เอาลูกนะมันเขาจะเคลือบให้ไหมอะ
ลิงจริงๆด่างมันต้องแดงเลยอันนี้โตแดง
เออของอิงยังสวยเลยเนียนกริบเลย
นะคะ วันนี้ไม่มีแลกเกอร์เคลือบให้
อ้าว
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร ไม่ต้องเคลือบ
อ้าว สีค่อย
ของพนนท์คือ
น่ารักของอุ๋งอิงคือจังตุ๊กตาตัวเทียนได้มาเลย
เออ น่ารักอยู่นะ
ตุ๊กตาลิงสีชมพูอะ
โอ้ยน่ารักมองได้วะ
โอ้ย
เอาพี่หมอน
ใช่ มันต้องเป็นขาวขาวส้ม
มีศิลปะ เอา
มันต้องโค้งส้มขาว
เอาไปทำต่อหน่อยเออ
มันต้องส้มขาว
ของไอทีก็เสร็จแล้วข้าวโพด
เต็มสิบให้เท่าไหร่ครับ
ไหน ว้าว อันนี้คืออะไรเนี่ยทำไมเป็น อันนี้ฐานเฉยๆเหรอ
เอาที่มันรุด
เห็นว่าเห็นของ
ไปต่อไม่ไหว
เอาน้ำตาไหลละ
ตั้งชีวิตสู้
พ่อไปต่อไม่ไหว
ไม่ไหวจริง
ให้พี่
เพื่อนน้ำตาไหลแล้ว
เข้าใจพี่ยังกี้แล้วล่ะบัดเนี่ย แต่งหน้าอุ๋งอิงทำนานมากเลยถ้าระบายอุ๋งอิงได้อยู่มั้ยอย่างน้อยนะมาว่า
ได้ระบายว่า
เอ้ดี
อุ๋งอิงกำลังงงอยู่ว่าอีหยังอะจิ
อะเขียนคิ้วหน่อย
มาเลยมาเลยสิเขียนให้พ่อมาเลยไม่ใช่
นั่งให้ระบายพ่อไหม
ต้องถึงกับต้องทรงต่อเลยอะปลานี้โมอะ
ไปต่อไม่ไหว
ไปต่อไม่ไหว
ปล่อยต่อ
อ้าว
ถึงก็ต้องปล่อยต่อ
กลายเป็นไม่ไหวกับพ่อแล้วเหรอ
ไหนว่าจะว่าจะปลาจะดัดฟัน
อยู่บ้านเลยครับ โอ้
แต่ท่าตากับปลาร้องไห้อยู่
ครับ ได้ครับผมโอ้ยมันยอดแสงไร
พี่หมอนเปลี่ยนเลยแบบมามามาคือไปเครียดเลย
เออ อ่าหนึ่งสอง
มาแก้
หนึ่งสอง
มันคือสีแล้ว
ครับ
ค่อยๆเลอะ
ต้องมาแก้
ขอบคุณ
ไป
ลาย
ครับ พี่น้องชัยภูมิเราอยู่แกงข้อ
อ๋อ
เอาคืองามแท้พี่เฮ็ดเปลี่ยน
ศิลปะ
รีบไปแล้วเหรอ
หนึ่งสอง ครับ
แต่ไม่เคยเรียน
เริ่มคือขึ้นมาแล้ว เออ
ไหลดังจักหน่อย
พี่หมอนชุบชีวิตเจ้านีโม่ใหม่แล้ว
เจ้าปลานิโม
สู่เนี่ยเด้อ
เพราะเธอเลือก เพราะว่า เพราะว่าเจ้าของอะเลือกเจ้าของผิดชีวิตเลยเปลี่ยน
เลือกเจ้าของผิดเออ เธอเป็นหยังคือบ่มาอยู่ในมือเฮา
เลือกเจ้าของ
เลือกจะของ
เจ้าก็สร้างเว้าเป็นเนาะ
เขาไม่เลือกได้พ่อนนท์เลือก
ก็เลยได้กินเป็นปลาป่วยตอนแรก
คุณนนท์เลือกเขา
ปลาปากซี่ ให้เห็นว่าน้องมีแก้ม แก้มป่องป่อง
ป๋อมแปม
แก้มคือบ่ซ้ำกัน
เอาเลิกจากทุ่มอีหลี
เขาบอกว่าตีสองแต่ว่ายังไม่รู้ยังไง แต่ว่า
เลิกตอนใดก็
พูดจะเพื่อนบอกว่าตีสองเนี่ย
อ๋อ วันนี้เลิกตีสองนะคะ
แต่ว่ายังยังไม่ชัวร์
ทุ่มนึงก็น่าจะเริ่มแล้ววะ
อาจอาจจะ อาจจะเปลี่ยนแปลงต้องดูอีกทีหนึ่งอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงแต่ว่า ตั้งไว้ตีสอง
เบิ่งปาก เบิ่งปากเบิ่งปาก
ตั้งไว้ตีสองแต่ว่าอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงหรือว่าอาจจะไหลก็ได้ถึงตีสามก็ได้
ไหลๆเหรอ ดึก
ดึกดึกดึก
ดึก
ดึกดึกดึก
ดึกใช่ไหมวันนี้
ดึกดึกดึกสามดึก แต่ว่ายังไม่แน่ไม่นอน บอกว่าได้
ตอนแรกดึกดึกก่อน
ถ้าดึกกว่านี้ก็จะเป็นสามดึก
สามดึก
อาจจะไหลไหล
ดึกไปดึกมาก็ปวดแขนแต่มัน
คนละ
อ้าวดี
ส่วนเจ้านีโม่กำลังมีคีบแล้วค่ะคืนไว้อย่าง
อ่ะกำลังพี่สีบแล้ว
น่ารักอีชี
ลิงสีชม
แต่ลิงอ่ะน่ารักอยู่นะลิงอ่ะ
เออ ลิงน่ารักสีเนียนกิบเลยลิงอ่ะ สวย
แล้วของไอทีอ่ะ
ดีกว่าปลาอยู่
อุ้ยสงสารน้องเธอ
ศิลปะไม่มีถูกไม่มีผิดครับไม่เป็นไร
ศิลปะไม่มีถูกไม่มีผิดค่ะ
แต่คน
แต่เมื่อกี้ผิดมาก แต่เมื่อกี้คือผิดมาก
คนเมื่อกี้ เมื่อกี้คือเทมาก
เมื่อกี้เราเจ็บใจ
แล้ว
ตาลีตูนค่ะ
มากเลย
เสร็จแล้วบ่
โชว์หน่อย โชว์หน่อย
โอ้ เสร็จแล้วค่ะ
ไปขายบัตรบ่
โชว์หน่อย เสร็จแล้ว
อ
พอแล้ว
โชว์หน่อย
ืม
คุยครับ โชว์หน่อยครับ
อ้าว
โชว์ลิงเนี่ย
ฮ้อน แต่ป่ายังบ่เสร็จลูก
ปลายังไม่เสร็จเดี๋ยวรอปลาแป๊บ
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
ป่ากำลังอีฟื้นคืนชีพ
บอกแล้ว
กำลังชันช่วยช่วย
บอกแล้ว
ว่าเลือก
ว่าอย่าเล่น
ผิดชีวิตเปลี่ยน
บอกแล้วแม่นบอมาเลือกคนหล่อเขาสิเดียวลาย
โอเคครับขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ
นะ ไปกันเถ
การติดตาม
นี่ลิงอ่ะ
คลิปนี้
เอาไปด้วยไหมเนี่ย
เพียงเท่านี้ครับพบกันใหม่คลิปหน้า
ค่ะสำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ขอบคุณค่ะ
ป้า